ตัดกรรมตัดเวร ตามวิถีพุทธ โดยหลวงพ่อพุธ ฐานิโย คนเราทุกคน มีกายวาจาและใจ กายวาจาและใจ เป็นสมบัติดั้งเดิม เป็นสมบัติที่เราได้มาเพราะกิเลส ตัณหา อุปทาน และกรรม และเชื่อว่าทำกรรมดีได้ดี ทำกรรมชั่วได้ชั่ว เราจึงมาสนใจทำแต่กรรมดี กฎของสังสารวัฏ อาศัยอวิชชาไม่จริง เป็นเหตุให้ทำกรรม เมื่อทำกรรมแล้ว ย่อมได้รับผลของกรรม เมื่อรับผลของกรรมแล้ว ก็ต้องเวียนตายเวียนเกิด เกิดมาแล้ว ก็มาอาศัยอวิชชาความรู้ไม่จริงของเดิมนั่นแหละ เป็นเหตุ ทำกรรมดีบ้าง ทำกรรมชั่วบ้าง เมื่อทำแล้วก็ได้รับผลของกรรม ถ้าเป็นกรรมชั่ว ก็มีผลส่งให้ไปเกิดในอบาย ฐาน เปรต อสุรกาย สัตว์นรก อันนี้เพราะผลของกรรมชั่ว เมื่อทำกรรมดี ได้รับผลดีก็มาเกิดเป็นเทวดา เป็นพระอินทร์ พระพรหม ถ้ามีดีสูงสุด ก็สำเร็จพระอรหันต์ เข้าสู่นิพพาน ดังนั้น เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนใจของพุทธบริษัททั้งหลาย มิให้มีความประมาท พระพุทธเจ้า ท่านจึงสอนให้พิจารณาเนืองๆ ว่าเรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราจักทำกรรมอันใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น อันนี้เป็นคติที่พระพุทธเจ้า สอนเอาไว้ และเตือนใจเอาไว้ เพื่อให้เราเป็นผู้ไม่ประมาท และมีอุบายวิธีเตือนใจอีกอย่างหนึ่งว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บเป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเกิดแก่เจ็บตายไปไม่ได้ และความตายไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ ใครนึกสนุกเมื่อไหร่ ตายได้ทั้งนั้น ไม่มีใครกำหนดเวล่ำเวลา ดังนั้น พระพุทธเจ้า ท่านจึงสอนไม่ให้ประมาท สมบัติของเรา คือกายวาจาใจ เป็นสิ่งที่ได้ด้วยยาก เพราะคนที่มาเกิดเป็นมนุษย์นี้ ต้องประพฤติศีลห้า มีกรรมบท10จึงจะเล็ดลอดมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ ทีนี้เรามาพิจารณาดูสิ การจะมาปฏิบัติศีลห้า หรือมาปฏิบัติกรรมบท10นี่มันยากง่ายเพียงใด แค่ไหน ถ้าเราคิดว่าการรักษาศีลห้าเป็นของยาก การรักษากรรมบท10เป็นของยาก เราก็จะรู้ว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์นี้เป็นของยาก การได้ความเป็นมนุษย์มาก็ได้มาด้วยกฎของกรรม คนเราทุกๆคนอยากจะไปเกิดในสถานที่ดีๆ ที่สมบูรณ์พูนสุข แต่เราก็เลือกเกิดเองไม่ได้ ทั้งนี้เพราะกฎของกรรมมันจำแนก กัมมังสัตเตวิภชติ กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เป็นต่างๆกัน บางคนถูกกรรมจำแนกให้เกิดในตระกูลต่ำ บางคนถูกกรรมจำแนกให้เกิดในตระกูลปานกลาง บางคนถูกจำแนกให้เกิดในตระกูลสูง บางคนก็ถูกจำแนกให้เกิดมาแล้ว เป็นผู้มีสุขภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ ทั้งนี้เพราะกฎของกรรม และอำนาจของกรรมเป็นผู้จำแนก ใครจะเชื่อก็ตาม ไม่เชื่อก็ตาม คนเรามีความสามารถพอๆกัน เกือบจะทุกคนนั่นแหละ สมมุติว่าใครก็ตามที่เรียนจบปริญญามาด้วยกัน มาทำงานร่วมกัน ในสถาบันเดียวกัน คนหนึ่งทำงานมีความก้าวหน้า ก้าวหน้าทั้งยศถาบรรดาศักดิ์และทรัพย์สมบัติ อีกคนหนึ่งก้าวไปไม่ได้ถึงไหน ยังแถมยากจนด้วย เงินเดือนก็ไม่พอใช้ ทั้งที่สองคนนี้มีความรู้เท่ากัน มีกำลังร่างกายแข็งแรงเท่ากัน แต่ทำไมไม่เหมือนกัน ก็เพราะผลของกรรมนั่นเอง ดังนั้น หลักพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงรู้แจ้งเห็นจริง คนที่ทำกรรมดีได้ดี ทำกรรมชั่วได้ชั่ว พระองค์จึงสอนให้ทำแต่กรรมดี ฉะนั้นที่ท่านทั้งหลาย ตั้งใจร่วมกันจัดให้มีการฟังเทศน์เป็นประจำ จะว่าทุกเดือนหรือทุกสัปดาห์ก็ว่าได้นั้น ก็เพราะเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า การฟังเทศน์เป็นบุญอย่างหนึ่ง และถ้าฟังแล้ว นำเอาไปปฏิบัติตามด้วยก็ยิ่งได้บุญมาก ตามที่โฆษกได้ประกาศว่า ต้องพยายามบำเพ็ญทาน บำเพ็ญศีล บำเพ็ญภาวนา การให้ทาน ท่านทั้งหลายก็ทราบอยู่แล้ว หมายถึงการให้ปัจจัยสี่ จีวร บิณฑบาตอาหาร ที่อยู่ที่อาศัย ยาแก้โรคเป็นอามิสทาน ท่านบำเพ็ญทานเป็นประจำอยู่แล้ว ก็ไม่น่าจะเป็นห่วง เพราะทุกคนก็มีศรัทธาอยู่แล้ว ปัญหามีว่า บางท่านอาจจะไม่มีจตุปัจจัย ที่จะบำเพ็ญทานให้สมบูรณ์ เรียกว่ามีรายได้น้อย คนอื่นเขาทำบุญมากๆ ก็อยากจะทำบุญมากๆกับเขา แต่ว่าส่วนวัตถุประกอบ หรือสิ่งสนับสนุนในการทำของเราไม่พร้อม เราจะมีโอกาสทำบุญด้วยอามิสกับเขาได้สมบูรณ์อย่างไร อันนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ควรจะทำความเข้าใจ การทำบุญให้ทานนี้ มันใหญ่โตอยู่ที่เจตนา เจตนาก็คือความตั้งใจ ความตั้งใจที่บริสุทธิ์ว่า เราจะให้ทานเพื่อบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เพื่อให้กำลังกายกำลังใจแก่ผู้รักษาพุทธศาสนา หรือผู้ทำประโยชน์ส่วนรวม ไม่เฉพาะแต่ในศาสนาอย่างเดียว ให้มีเจตนาให้บริสุทธิ์บูชาคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์จริงๆ และเพื่อความดีจริงๆ โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เมื่อเจตนาบริสุทธิ์ แม้ว่าวัตถุที่บริจาคนั้น จะมีจำนวนน้อย หรือมีราคาน้อย ก็ได้ชื่อว่า ใหญ่โตโดยเจตนา เพราะฉะนั้น การทำบุญจะได้บุญมาก บุญน้อย อยู่ที่เจตนาบริสุทธิ์ต่างหาก ฉะนั้น ญาติโยมทั้งหลาย อย่าไปข้องใจ อย่าไปสงสัย นายตินบาลบุรุษ เป็นคนใช้ของเศรษฐี เศรษฐีเขาทำบุญ แล้วตินบาลเอาด้ายเย็บผ้าไปร่วมบุญกฐินกับเขา ก็ได้มีอานิสงส์มากมาย จนทำให้นายตินบาลสำเร็จพระอรหันต์ได้ เพราะอานิสงส์การให้ทานได้สำหรับเย็บผ้ากฐิน ร่วมกับเจ้านาย การให้ทานนี้ เราอย่าไปกำหนดหมายว่า เราต้องมีของมากๆ มาวางไว้อวดแขก แม้ว่าเรามีเพียงเล็กน้อย แต่เรามีเจตนาบริสุทธิ์สะอาดดี เราสละลงไป ก็ได้บุญ ได้กุศล บุพเจตนา หมายความถึงความตั้งใจที่จะทำบุญให้ทาน สิ่งของได้มาโดยความบริสุทธิ์สะอาด ปราศจากการลักขโมย ฉ้อโกง แล้วก็เราตั้งเจตนา เพื่อให้ทานอุทิศต่อพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เพื่อบูชาคุณของผู้มีคุณบ้าง ในเมื่อให้ทานไปแล้ว ก็ทำจิตใจให้เบิกบานบันเทิง ในการให้ทานของตนเอง อานิสงส์ก็มีมาก สมมติคนที่ไม่มีอะไรเลย มีแต่ตัวเปล่าๆ ผ้านุ่งก็ผืนเดียว ผ้าห่มก็ผืนเดียว อยากให้ทานบ้าง แต่ว่าเงินทองก็ไม่มี อาหารใส่ท้องก็แทบจะไม่มีเช่นนี้ เราจะมีโอกาสให้ทานได้ไหม การให้ทานโดยไม่ต้องสละสมบัติ คืออภัยทาน ที่ท่านสมาทานศีลห้ามาแล้วนั้น เป็นการให้อภัยทาน การไม่ฆ่า ให้อภัยสัตว์ การไม่ลักไม่ขโมย ให้อภัย การไม่ประพฤติกาเมสุมิจฉาจาร ให้อภัย การไม่หลอกลวง ให้อภัย การไม่มัวเมาก็ให้อภัย เป็นอภัยทาน